สวัสดีครับคลิปนี้จะเรียนเรื่องการสะท้อนของคลื่นนะครับ สมมุตินะครับว่าเรามีเชือกอยู่เส้นหนึ่งนะครับปลายข้างหนึ่งของเชือกนะครับยึดตรึงอยู่กับกำแพงนะครับคำว่ายึดตรึงนะครับแปลว่าปลายข้างนี้ของเชือกนะครับไม่สามารถที่จะขยับขึ้นลงได้นะครับจากนั้นนะครับเราก็มาทำการสะบัดเชือกที่ปลายอีกข้างหนึ่งนะครับก็ทำให้เกิดคลื่นนะครับเคลื่อนที่ไปตามเส้นเชือกไปทางด้านขวาดังรูปเลยนะครับ คำถามนะครับพอคลื่นนะครับเคลื่อนที่มากระทบกับกำแพงนะครับมันจะเกิดอะไรขึ้นกับคลื่นครับ คำตอบนะครับคลื่นนะครับคือการเคลื่อนที่ของพลังงานนะครับจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับพอพลังงานหรือคลื่นนะครับเคลื่อนที่มากระทบกับกำแพงนะครับหรือพยายามเคลื่อนที่จากตัวกลางหนึ่งไปยังอีกตัวกลางหนึ่งเนี่ย สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคลื่นนะครับจะมีความเป็นไปได้ทั้งหมด3อย่างนะครับอย่างแรกนะครับคือพลังงานนะครับหรือคลื่นนะครับก็สามารถส่งผ่านไปยังกำแพงต่อไปได้นะครับ สิ่งที่อย่างที่2ที่เป็นไปได้นะครับก็คือว่าพลังงานนะครับก็อาจจะถูกดูดกลืนไปนะครับอันที่3นะครับก็คือคลื่นหรือพลังงานก็อาจจะสะท้อนกลับออกมานะครับ พลังงานหรือคลื่นนะครับจะส่งผ่านไปได้มากหรือน้อยหรือจะถูกดูดกลืนไปได้มากหรือจะถูกดูดกลืนไปมากหรือน้อยนะครับก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับในกรณีของคลื่นในเส้นเชือกที่ยึดตรึงอยู่กับกำแพงนะครับคลื่นที่ส่งผ่านไปได้เนี่ยก็อาจจะมีค่าน้อยนะครับเพราะว่าอะไรครับก็มาดูกันนะครับไอ้เจ้าเชือกเนี่ยคำถามนะครับระหว่างเชือกกับกำแพงเนี่ยโมเลกุลของอะไรครับที่สามารถสั่นขึ้นสั่นลงได้ง่ายกว่ากันครับ คำตอบก็คือของเชือกถูกไหมครับเชือกเนี่ยตัวกลางมันสามารถสั่นขึ้นสั่นลงได้ง่ายถูกไหมครับพอคลื่นมันเคลื่อนที่มานะครับตัวกลางมันก็สั่นขึ้นสั่นลงนะครับได้นะครับถ่ายทอดพลังงานได้นะครับแต่พอมันมาถึงกำแพงนะครับมันก็พยายามเนี่ยอยากจะให้กำแพงเนี่ยมันสั่นขึ้นสั่นลงแต่ว่าทำไมครับมันสั่นขึ้นสั่นลงได้ยากกว่ากรณีของตัวกลางที่เป็นเชือกถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยพลังงานที่มันส่งผ่านไปได้ในกรณีนี้เนี่ยก็จะน้อยนะครับ ในคลิปนี้นะครับเราจะมาเน้นกันที่คลื่นที่สะท้อนกลับออกมานะครับก็คือคลื่นรูปนี้นะครับ ในกรณีของเชือกนะครับที่ปลายข้างนี้ถูกตึงอยู่กับกำแพงนะครับ พบว่านะครับถ้าคลื่นตกกระทบนะครับหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับคลื่นสะท้อนที่วาดออกมาเนี่ยก็จะหน้าตาเป็นรูปร่างประมาณแบบนี้นะครับ ก็ส่วนต้นของคลื่นนะครับคือตรงนี้นะครับส่วนต้นๆเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ออกมาก่อนนะครับก็จะมาอยู่ตรงนี้ส่วน หลังของคลื่นนะครับก็จะเคลื่อนที่ตามออกมาทีหลังนะครับแล้วภาพมันก็จะกลับไปจากเดิมนะครับกลับจากบนลงล่างนะครับ ต่อไปนะครับเรามาดูมุมหรือเฟสของคลื่นนะครับก็ เรามาดูที่ส่วนต้นของคลื่นนะครับอย่างลองมาดูที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันอยู่จุดสูงสุดของวงกลมนะครับตรงนี้นี่เราให้เป็นมุมเท่าไหร่ดีครับสมมุติว่ามุมหรือเฟสตรงนี้เราให้เป็น90องศานะครับ พอ คลื่นสะท้อนออกมาเนี่ยไอ้เจ้าส่วนตรงนี้ของคลื่นเหมือนกันเนี่ยมันมาอยู่ข้างล่างนะครับมาอยู่ข้างล่างเนี่ยอยู่ส่วนล่างสุดของวงกลมนี่เป็นมุมกี่องศาครับ ก็270องศาถูกไหมครับ คำถามนะครับว่า มุมนะครับมันเปลี่ยนไปจากเดิมกี่องศาครับ270ลบ90ได้เท่าไหร่ครับ180องศานะครับดังนั้นนะครับในกรณีของคลื่นสะท้อนที่ปลายข้างหนึ่งของเชือกนะครับยึดตรึงเอาไว้นะครับเราจะได้ว่าคลื่นที่สะท้อนออกมานะครับเฟสของมันหรือมุมของมันนะครับจะเปลี่ยนไปจากเดิม180องศานะครับหรือเราจะเรียกว่าเฟสมันกลับ180ก็ได้นะครับหรือว่าเราจะเรียกว่าเฟสนะครับมันตรงข้ามไปจากเดิม180หรือว่าเราจะเรียกว่าเฟสมันตรงข้ามไปจากเดิมก็ได้นะครับ เวลาเราวาดภาพนะครับสมมุติว่าเรามีภาพของคลื่นตกกระทบมานะครับถ้าเราอยากจะวาดภาพของคลื่นสะท้อนนะครับวิธีการวาดนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้เราทำการกลับภาพของคลื่นตกกระทบนะครับกลับจากซ้ายไปขวามือก่อนครับ ที่เรากลับภาพจากซ้ายไปขวามือเนี่ยเพราะอะไรครับเพื่อต้องการให้ส่วนต้นๆของคลื่นเนี่ยมันเคลื่อนที่ออกมาก่อนถูกไหมครับให้ส่วนปลายมันเคลื่อนที่ออกมาทีหลังดังนั้นเราจะต้องกลับภาพจากซ้ายไปขวานะครับดังนั้นนะครับภาพนี้นะครับถ้าเรากลับจากซ้ายไปขวานะครับเราก็จะได้ภาพประมาณนี้นะครับ แต่ทีนี้นะครับเนื่องจากว่า เฟสนะครับมันตรงกันข้ามไปจากเดิมนะครับหรือเปลี่ยนไป180องศานะครับเราจะต้องกลับภาพเนี่ยจากบนลงล่างด้วยนะครับเนี่ยกลับจากบนลงล่างอีกทีหนึ่งนะครับภาพนี้นะครับพอกลับจากบนลงล่างนะครับมันก็จะได้ภาพนี้นะครับดังนั้นนะครับวิธีการวาดคลื่นของ คลื่นสะท้อนของปลายตรึงนะครับก็คือให้เรากลับซ้ายเป็นขวาจากนั้นก็กลับบนลงล่างนะครับ เรามาดูกรณีถัดไปบ้างนะครับกรณีถัดไปนะครับคือสมมุติว่าเราเปลี่ยนจากกำแพงนะครับเปลี่ยนมาเป็นแท่งไม้หรือเสาก็ได้นะครับที่เป็นอยู่ในแนวดิ่งอย่างนี้นะครับจากนั้นนะครับเราก็เอาเชือกมานะครับให้ปลายข้างหนึ่งของเชือกนะครับเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยผูกแต่ว่าสามารถเคลื่อนที่ขึ้นลงอย่างอิสระได้ในเส้นเชือกนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ดึงเชือกนะครับแล้วก็สะบัดนะครับมันก็จะเกิดเป็นคลื่นนะครับเคลื่อนที่ในเส้นเชือกเหมือนเดิมนะครับ พอคลื่นมันชนกับกำแพงพอคลื่นมันตกกระทบปุ๊บเนี่ยแล้วพอมันสะท้อนกลับออกมานะครับก็พบว่าคลื่นสะท้อนจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ คำถามนะครับมุมหรือเฟสของคลื่นมันเปลี่ยนไปเท่าไหร่ครับ ก็มาดูนะครับส่วนต้นๆของคลื่นดูจุดนี้นะครับง่ายดีนะครับสมมุติว่าตรงนี้เนี่ยอยู่บนสุดของวงกลม90องศาถูกไหมครับพอมาสะท้อนออกมานะครับส่วนต้นของคลื่นก็คืออยู่ตรงนี้ถูกไหมครับก็ยังอยู่จุดสูงสุดอยู่นะครับก็ตรงนี้ก็ยัง90องศาเหมือนเดิมนะครับดังนั้นมุมมันเปลี่ยนไหมครับ มุมมันไม่เปลี่ยนนะครับดังนั้นเราจะบอกว่าในกรณีของ เชือกที่ผูกเอาไว้ด้วยปลายอิสระนะครับเฟสหรือมุมของคลื่นมันจะไม่เปลี่ยนไปจากเดิมนะครับเวลาเราวาดภาพนะครับถ้าเรารู้ภาพของคลื่นตกกระทบนะครับเราก็แค่กลับจากซ้ายไปขวาอย่างเดียวนะครับไม่ต้องกลับจากบนลงล่างนะครับที่เรากลับซ้ายไปขวาก็เพื่อที่ต้องการจะให้ส่วนตรงนี้ของคลื่นเนี่ยมันออกมาก่อนนะครับ เอาเราลองมาดูแบบฝึกหัดกันหนึ่งข้อนะครับสมมุตินะครับว่าเรามีเชือกอยู่เส้นหนึ่งนะครับแล้วก็มีคลื่นในเส้นเชือกนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับกำลังเคลื่อนที่มาชนกำแพงนะครับปลายของเชือกเส้นนี้นะครับก็ถูกตรึงเอาไว้นะครับ ก็วิธีการวาดครับ คลื่นสะท้อนเป็นไงครับเราจะต้องกลับซ้ายเป็นขวาแล้วก็กลับบนลงล่างถูกไหมครับอันนี้ก็คือเป็นภาพที่กลับจากซ้ายมือมาเป็นขวามือนะครับไอ้เจ้าคลื่นที่มีความสูงกลางๆเนี่ยก็ออกมาก่อน แล้วก็ตามมาด้วยคลื่นลูกเล็กแล้วก็ตามมาด้วยคลื่นลูกสุดท้ายนะครับจากนั้นเราก็ทำการกลับภาพนี้จากบนลงล่างอีกทีนะครับ แล้วก็ล่างมันก็จะไปอยู่ข้างบนถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยไอ้เจ้าตรงนี้ก็จะพลิกขึ้นส่วนไอ้นี่ก็จะพลิกลงมานะครับจะได้ภาพคลื่นสะท้อนออกมาหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับก็ลองไปวาดดูนะครับ